ถ้าจะบอกว่าความสำเร็จรอเราทุกคนอยู่ คุณจะเชื่อไหมคะ เพราะว่าไม่ว่าเราคิดว่าเราจะทำอะไร เราทุกคนล้วนแล้วแต่ตั้งเป้าหมายไว้ในใจอยู่แล้วค่ะ เราอาจจะไม่เคยได้บอกใครว่าเราอยากประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่เหลือของคนที่ไปไม่ถึง ก็คือคนไม่ได้จดจ่ออยู่กับมันจริงๆ ไม่ได้มีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะไปถึงตรงนั้นจริงๆ คนอยากสำเร็จบางคนอาจจะแค่คิดลอยๆเป็นความฝันอยู่ แต่ไม่ลงมือทำ อันนั้นก็รู้ตัวอยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่สำเร็จ แต่คนทุกคนมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่ในใจอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราอยากเป็นคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนสำเร็จ ก็คือคนที่ต้องลงมือทำแล้วฝ่าฟันจนกว่าจะเจอ ส่วนคนที่เป็นส่วนน้อย หรืออาจจะเป็นคนส่วนที่ไม่อยากมีใครพูดถึง เพราะนั่นคือคนที่เขาไม่สำเร็จ เขาก็รู้ตัวอยู่แล้วค่ะ ว่าก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ยอมลงมือทำเท่านั้นเอง ถ้าเขาไม่ลงมือทำแล้วเขาก็ไม่มีความเพียรพยายามที่จะทำมันด้วย คนบางคนก็ได้แต่นอนฝันหวานถึงความสำเร็จ ซึ่งมันไม่มีอยู่จริง เพราะเขาก็ได้แค่ฝันค่ะ คุณอยากเป็นคนแบบไหนอะคะ?